แดงไปเอาถุงมาให้พ่อเนี่ย สิใส่ขยะ ใส่เปลือกไข่ก่อน เอามาใส่ให้เปลือกไข่ให้บักดำมันกินนำ มันโง่ มึงก็เอาไว้มันถือนี่เด้อบัดน่ะ เออ นั่งลงก่อนลูก นั่งลงก่อน เออ นั่งลงก่อน เออ พอแล้วพ่อปอกไข่ให้กินก่อน มีลูกดีๆ มันก็จั่งซี้ล่ะ ใส่ได้ย่องได้ย้อน ก็บ่ได้ให้ไผดอก ก็เฮ็ดให้สูนั่นล่ะกิน เข้าใจบ่ จะมันได้ย้อนคัก เอามาใส่เปลือกไข่เด้อครับ มันก็รู้เด้ว่าบ้านเฮาสกปรก มันก็สิพยายามทำความสะอาดซอยบ่จัก เอา เดี๋ยวก่อน มื้อนี้พ่อสิสอนภาษาปากีสเด้อ เอา คอย คอย คอยก่อน ฟังมือ ฟัง นับ พ่อสินับเลย เป็นภาษาปากีสเด้อ มันสิ one two three พอฮอด three มึงก็ใส่เลยเด้อ เอา one two three เก่งมาก <laughs> หมาพ่อมันอินเตอร์เลยนะครับ ภาษาปากีสก็ได้